สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในบทนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ ก็คือเป็นการคำนวณว่าเราจะต้องผลิตสินค้าเราจะต้องขายสินค้าให้ได้เท่าไหร่นะคะ เราถึงจะคุ้มทุน ซึ่งคำว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยหมายถึงระดับการขายที่ทำให้กำไรก่อนหักภาษีเท่ากับศูนย์นะคะ การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนก็คือการวิเคราะห์กำไรตามเป้าหมาย โดยการกำหนดให้กำไรตามเป้าหมายเนี่ยเท่ากับศูนย์ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยนะคะสามารถวิเคราะห์ได้ทั้งแบบที่เป็นสมการแล้วก็การใช้สูตร ในตัวอย่างนะคะขออนุญาตนะคะ แนะนำในส่วนของการคำนวณจุดคุ้มทุนโดยการใช้สูตรนะคะ ซึ่งการคำนวณจุดคุ้มทุนตรงนี้ค่ะ เราสามารถคำนวณออกมาได้ว่าเราจะต้องขายสินค้าให้ได้กี่หน่วยที่เป็นจำนวนหน่วย หรือในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องขายสินค้าให้ได้เป็นจำนวนกี่บาทเราถึงจะคุ้มทุนนะคะ สูตรของการคำนวณนะคะ จุดคุ้มทุนเป็นจำนวนหน่วยจะมาจากจำนวนหน่วยขายนะคะที่มีกำไรตามเป้าหมายเท่ากับกำไรตามเป้าหมายบวกต้นทุนคงที่หารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะคะทีนี้ถ้าเรามองว่าตัวของกำไรตามเป้าหมายเนี่ยมันต้องเท่ากับศูนย์เพราะเรากำลังคำนวณหาจุดคุ้มทุนดังนั้นเนี่ยนะคะสูตรในการคำนวณจำนวนขายณจุดคุ้มทุนเนี่ยก็จะได้เท่ากับนะคะต้นทุนคงที่หารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วย ทีนี้ไอ้คำว่ากำไรส่วนเกินต่อหน่วยตรงนี้มันมาจากไหนนะคะ เราสามารถคำนวณได้จากราคาขายสินค้าต่อหน่วยของเรานะคะหักลบด้วยต้นทุนผันแปรนะคะ ซึ่งการจำแนกต้นทุนผันแปรเนี่ยเรามีการอธิบายไว้แล้วในบทที่แล้วนะคะ ส่วนถ้าเป็นการคำนวณนะคะในส่วนของจุดคุ้มทุนเป็นจำนวนเงินนะคะ สูตรของการคำนวณเนี่ยก็จะมาจากนะคะรายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนนะคะ เท่ากับจำนวนขายณจุดคุ้มทุนคูณด้วยราคาขายต่อหน่วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเราคำนวณนะคะจุดคุ้มทุนที่เป็นหน่วยได้เท่าไหร่เราจะเอาไป คูณกับราคาขายสินค้าต่อหน่วย เราก็จะได้นะคะว่ารายได้จากการขายสินค้าณจุดคุ้มทุนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ หรือเราสามารถคำนวณได้จากสูตรนะคะ ซึ่งสูตรก็จะมาจากรายได้ณจุดคุ้มทุนนะคะ เท่ากับต้นทุนคงที่หารด้วยอัตรากำไรส่วนเกิน คำว่าอัตรากำไรส่วนเกินก็จะมาจากกำไรส่วนเกินนะคะ คูณด้วย100แล้วก็หารด้วยยอดขาย ทีนี้เรามาลองคำนวณนะคะว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างก็คือผู้ประกอบการผลิตขนมพื้นบ้านหรือว่าข้าวเหนียวแก้วนะคะ มีข้อมูลในการผลิตนะคะเขาขายตัวของข้าวเหนียวแก้วเนี่ยนะคะ กล่องละ 35 บาทนะคะข้าวเหนียวแก้วตรงเนี้ยนะคะเขาขายได้เดือนละ 350 กล่อง นะคะ มีต้นทุนการผลิตนะคะผันแปรอยู่ที่กระปุกละ15บาทนะคะต้นทุนคงที่อยู่ที่ 6,500 บาทกลุ่มผู้ผลิตนะคะข้าวเหนียวแก้วเนี่ยเขาต้องขายข้าวเหนียวแก้วให้ได้กี่กล่องถึงจะคุ้มทุนทีนี้นะคะจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสามารถสรุปได้นะคะว่ายอดขายต่อหน่วยนะคะของข้อนี้ก็คือจะเท่ากับ35บาทต้นทุนผันแปรต่อหน่วยจะอยู่ที่15บาทกำไรส่วนเกินต่อหน่วยจะอยู่ที่20บาทนะคะต้นทุนคงที่นะคะอยู่ที่เดือนละ 6,500 บาทเรามาคำนวณจำนวนขายณจุดคุ้มทุนนะคะโดยแทนค่าต้นทุนคงที่หารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะคะต้นทุนคงที่เท่ากับ 6,500 กำไรส่วนเกินนะคะอยู่ที่20 บาทนะคะหารออกมาแล้วนะคะเราจะพบว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะต้องขายข้าวเหนียวแก้วเนี่ยให้ได้ทั้งหมด325กล่องนะคะถึงจะคุ้มทุน คราวนี้เรามาดูซิว่านะคะกำไรเนี่ยมันเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่นะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องขายข้าวเหนียวแก้วให้ได้325กล่องถึงจะคุ้มทุนนะคะเราเอายอดขายเป็นตัวตั้งถ้าเราขายข้าวเหนียวแก้วให้ได้325กล่อง กล่องละ35บาทนะคะเราก็จะมียอดขายทั้งหมด 11,375 บาท หักด้วยต้นทุนผันแปรค่ะ ในการผลิตข้าวเหนียวแก้ว1กล่องนะคะต้นทุนจะอยู่ที่15บาท ถ้าเราขายได้325กล่องนะคะ325คูณ15ก็จะเท่ากับ 4,875 บาทนะคะ 11,375 หักลบ 4,875 นะคะก็จะได้เป็นกำไรส่วนเกิน 6,500 บาท หักลบด้วยต้นทุนคงที่นะคะที่ผู้ประกอบการมีอยู่เดือนละ 6,500 นะคะก็จะได้เป็นกำไรเนี่ยเท่ากับ0แสดงว่านะคะตัวของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะต้องขายสินค้าให้ได้ทั้งหมดก็คือ325กล่องนะคะถึงจะคุ้มทุน สรุปเนื้อหานะคะการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์นะคะของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับตัวของต้นทุนสินค้าจำนวนสินค้าที่ขายนะคะเพื่อที่จะคำนวณว่ากิจการเองเนี่ยนะคะต้องผลิตสินค้าหรือขายสินค้าเนี่ยให้ได้เท่าไหร่ถึงจะคุ้มทุน ซึ่งตัวของจำนวนหน่วยของสินค้าที่ขายหรือปริมาณยอดขายเนี่ยนะคะมันจะทำให้ยอดขายหรือรายได้ของกิจการเนี่ยนะคะมันเท่ากับต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งหมดพอดี นะคะตัวนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นจุดคุ้มทุนนะคะจุดคุ้มทุนตัวนี้นะคะช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถตัดสินใจได้นะคะว่าเราจะจำหน่ายสินค้าเนี่ยใน1เดือนจะต้องเท่าไหร่ใน1ปีจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะคุ้มทุนเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีการขายสินค้าแล้วไม่ถึงจุดคุ้มทุนแสดงว่าณตอนนั้นกิจการจะประสบกับผลขาดทุนแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่กิจการขายสินค้าแล้วได้มากกว่าจำนวนที่เป็นจุดคุ้มทุนนั่นหมายถึงกิจการเนี่ยจะมีกำไร จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะเดี๋ยวเจอกันในบทเรียนถัดไปขอบคุณค่ะ